เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ห้องเต็ม
ออกออกออก เฮ้ยใครวะ กูจะเล่นกับไอ้นาย
จะไปเล่นกับมันไหม
ไม่
เออเชิญออกมาสิ
เออออกได้ละ
ไม่ยากหรอก
เนี่ยอยากได้ซองบอมกับปืนมังกรแล้วก็ไม้เบสบอลเนี่ย
ถ้ากูรู้เครื่องได้นะมึง โอ้
เล่นเองมันดีกว่าอีกไม่ต้องโกง
ไม่เอาอะมันไม่มัน
ใครวะเนี่ย
รหัสห้องกูยากหาเลย
เมื่อกี้กูมาจะตั้งไม่เข้ามาก่อนแหละ อุ้ยกดออกอีก
เดี๋ยวคลิปมึงก็จะยาวตรงนี้นี่แหละ
ไม่เป็นไรแล้ว เชิญเร็วนายเร็ว เย้
คุย กูจัดเซตปืนนี่ไม่เคยคิดเลยกูอะ มันอยู่ไหนวะ โอ้โหชัดเจนโอล่ามัด
หนึ่ง เดี๋ยวกูเล่นพกโชว์ทั้งคลิปเลย
พกโชว์ทั้งคลิปไฟไม่รอดเลย มึงพกอะไร
พกกล
โอ้โหยอดเสียงนี่มา
อันหนึ่ง
อย่าพกเลยกูว่าปืนอะไรก็ได้อย่าขอให้เล่นพกอะ
ดึงมา
เล่นพกไม่สนุก กูอะไม่สนุก
อันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งยกไม่ได้มองไม่เห็น เนี่ยไอเนี่ยมันชอบแอบ ไอเนี่ยมันชอบแอบ โดน
ปล่อยมันเนี่ยปืนกูมันกระจอกกระสุนจะหมด มาลองปืนอะไรไม่รู้เอามาใช้ระเบิด อ้อแฟด หน้าขาวเลย
ฟักอยู่ในน้ำรู้เปล่าฟักไว้ว่าอะไรภาษาอังกฤษ เปล่าฟักไปว่าอะไร อุ้ย reload reload โอ้ย เฮ้ยไม่มึงได้สี่ไวจังวะ
กูก็ว่างั้นแหละ อันนี้ผมไม่ได้โปรนะ
แป๊บนึงนายตั้งค่าก่อน
มาไหนลองระเบิดดิระเบิดอะไรแฟว ระเบิดหมด หมาใส่
เดี๋ยวโดน
สักนัดหนึ่งโดนปะ เสร็จยัง
ยัง
ทำอะไรอยู่
ตั้งค่า
ตั้งกับพ่องเหรอ อย่าเสียกระสุนนึงกูเปลี่ยนแม่งเลยไม่ได้หรอก เพราะมาคิสลีไม่เหมือนเกมอื่น เลือดกูเหลือเยอะกว่ามึงอีกเฟิร์ส เหลือต้องหนึ่งอะไอหนึ่งอะไอหนึ่งอะ
100
หนึ่งเฉย
100
ไอหนึ่งพ่อไอพีอะ
ยังตั้งไม่สิโอ้ยปืนลั่น
ปืนลั่น <laughs> มีปืนลั่นนะเริ่มยังไง
อย่าเพิ่ง X X เลยวะ
เดี๋ยวมึงก็หลุดหรอกไอ้เหี้ยไม่เล่น
เล่นแล้วจ้า
เลือดกูเหลือแค่อันหนึ่งอะหนึ่งอะ
หนึ่ง
เข้าใจเขาว่าหนึ่งอะ
เข้าใจ หนึ่งแบบไม่ขาดไม่เกินใช่ไหม
หนึ่งให้พ่อตาย
อันหนึ่งไอ้นี่มันบังจังวะกลัวไว้ไหนดิ
มา พร้อมลบแล้วไอ้หนู คลิปมึงอะ ยาวๆเพราะอะไรมึงรู้ไหม ก็ดูมึงถ่ายเลย
เพราะอย่างนี้แหละ
ก็มึงดูตั้งค่าไอ้เหี้ย โอ้
ไม่ถึงเปล่า เดี๋ยวไปยิงไส้ไหลเลย
ไอ้เหี้ยมึงไฟไหลก่อนกูอีก
แม่งส่อง
อย่ากระโดด โอ้ยเหี้ยมัวแต่ปาระเบิดโชว์ จะโชว์กล่องซะหน่อย นี่เอาคนนี้
ยัดรู
โอ้เหี้ยเห็นเลย
เฮ้ยไอ้นายมึงหันหน้าไปทางอื่นแล้วมึงยิงกูโดนได้ไงวะ
หันหน้าเลยล่ะกูหันเข้าหน้ามึงนี่เลย นี่ โอ้โหชัดเจน นี่แฟดหรือว่าอะไรครับ
แฟดครับ
แฟดเป็นเหี้ยใช้แฟด
เฮ้ยกูว่ากูตายแน่กูแพ้แน่ ไอ้นายมาเล่นในมา
ในนี่หมายความว่าอะไร
เล่นแต่ใน
โอ้กูเล่นในไม่เป็น
กูก็เล่นไม่เป็น
ต้องเข้าใจกูด้วยเพื่อนมึงลองเก็บปืนกูมาใช้ดู
เอาใหม่ก็สุดหมดอ่ะ
<laughs>
20กูก็เอาวะ มุก20 บาทกูก็เล่น
ไอ้เหี้ยมีการเอาไอ้นี่ตอกไว้เลยนะมึง ปืนนี้เทพ โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลย ดูแฟลชให้หน่อย แสบตาอย่าแฟลชโทรศัพท์อีก โอ้ยเหี้ย
เอ้ยหลอยหลังกู ไอ้บัตรซบ
เอาละละเลือดตอนนี้เลือดกูเหลือน้อยละ
ไอ้บัตรซบ
เหลือไม่เหลือที่เหลือแต่ละทีไม่โคตรอนาถอะ เห็นแล้วนี่
ไอ้บัตรซบ
โอ้ปืนเก็บเสียง
ไอ้บัตรซ
เอื้อแฟด
บ
เหลือหนึ่งแล้วพี่ใจเย็น
ไอ้นายมึงไม่เอาไอพีคนอื่นมาเล่นกูก็ มึงอยู่ไหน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 กูจะฆ่าแค้นมึง
ไอ้เฟิร์สลองเก็บปืนกูไปใช้เลย
ไม่
เห็นยังใช้ยัง
ยังไม่ใช่ จ้าไรสาร สารอยาก
ปืนนี้กูไม่ชอบพี่อ่ะ
แพ้แล้ว
เหลือที่หายเลย ใจเย็นลูก แค่ฟันกัน
ไหนไหนเปล่า
โอ้โหเหี้ยกูบอกว่ากูเล่นไหนไม่เป็น
กูก็เล่นไม่เป็น
เออเรื่องของมึงกูเล่นไม่เป็นจริงๆ
สร้างห้องใหม่ ด่านนี้ดีกว่า
ไม่ค่อยชอบด่าน ด่าน
อันเนี้ยด่านเล็กๆเว้ย ด่านไม่ใหญ่มาก
เออมาเหอะ
กินน้ำแป๊บ
เอาแหละไอ้เหี้ยกูกดปืนผิดตลอดเลย
เสร็จโจ
ด่านนี้มันก็ไม่ได้เล็กนะมึง ใช่
แต่เนี้ยมันหาเจอกันยากเว้ย นี่7 นาทีแล้ว
ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะกูมองไอ้เฟิร์สไม่เห็นเลย
<laughs> อยู่ข้างๆเลยอ่ะ
อัดอยู่วะ
อัดอยู่ เฮ้ยนี่ด่านที่2 8 นาทีเอง เจ็บ อุ้ยอยู่ด้วยเลย ไม่ทันมันวะ
นี่ปืนยี่ห้อซัมซุงเลยนะมึงโคตรเก็บเสียงเงียบชิบหายเลย ลงถึงฐานเลยนะมึง อุตส่าห์มาเสด็จเลย กูเบื่อว่ะเชี่ยเซ็ตกูน่าจะเปลี่ยนปืนได้แล้วเนี่ย รอดรูแล้วมึงอ่ะกูเห็นแล้วมึง
ก็รู้ว่ามึงมองกูอยู่
แหมแหลกชิบหายเลยเครื่องกู
แต่อ้าว ผมเป็นบาปแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ไหนวะ
เนี่ยได้ยินเสียงลูก
งั้นเราต้องเอา ปืนเบาๆเล่น ปืนเบาๆที่นายไม่คาดคิดว่ามันจะฆ่ามันได้ ปืนโคตรเก็บเสียงอะ ไหนยิงขึ้นฟ้าโชว์
ไม่ได้ยิง นัดหนึ่งดิ
ไอ้ ไหลตูด มึงโดน
อยู่ไหนวะ
ไอ้มึงชอบไหลตูดกูปะเนี่ย เอาสองมาเล่นจังวะ
เป็นผัวกับซองนะ
เนี่ยยิงขึ้นฟ้าโชว์ เฮ้ยกูจะปาระเบิดไหมเนี่ย
เอาละเลือดเริ่มเหลือน้อยแล้ว เบื่อไม่อยากเล่นซองแล้วเนี่ย แต่ปืนก็จัดอย่างเหี้ย ตายตายตาย พกยังอยู่เลย
ไอ้พอโก
ขอบคุณ พกยิงฟินจริงๆ
มาเหอะ มาเหอะ
แย่เหี้ยเลือดกูเหลือแค่7นึงยังจะฆ่ากูอีกเหรอ
อ้าวมึงทำกลัวเยอะยิงขึ้นฟ้าปาระเบิดขึ้นฟ้าโชว์
สักหน่อย
เราจะเข้าไปลอยหลังมัน หรือมันจะมาลอยหลังกูกันแน่วะ
แน่คนแพ้อย่าหัวร้อนนะ
หัวร้อนแล้วแหละ ตั้งแต่มึงฆ่ากูได้ นัดแรกก็หัวร้อนแล้วนาย ได
คนแพ้อย่าหัวร้อนคนชนะอย่าปากมากเข้าใจ
้ ได้
<laughs> สะใจจริงๆ
โอ้ยเจ็บน้ำอะไร
รอกันกุ๊กกู
ไหนพกมันยิงสะใจดี
ไอ้
ไอ้ มันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
กูเห็นมึงแหละ
เหยียบศพแป๊บ เอาปืนยิงฟินให้กูใช้มั้งสิ ถ้ามึงเล่นกิซาริแล้วมึงมีเลือดมีสิงนะ กูจะงัดมึงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กตากูไอ้ควาย งาจังหวะกูเสร็จ
อย่า เจ็บ
ทีตองลูก
โอ้ย เอวโขงหน้าต่าง
ควาย นี่แหละ acting มาก
กูหัวร้อนนะ
เสียงมึงไม่เย็นก็ต้องโดนฆ่าแล้วมึงอะ ร้อนอย่างเดียว โอ้โห
เห็นเป้ากูอยู่นะ เห็นเปล่า เห็นปะ
ไม่เห็น เห็นลูกตะกั่ว
ยิงขึ้นฟ้าโชว์
ไม่ได้ยิน อยู่ไหนวะ อยู่ฐานแน่เลยแบบดูจากสภาพแล้ว
ไม่อยู่เว้ยไม่อยู่
อะไรมึงไป
ตกใจมาเปิดมึงมา
นั่นไง
เปลี่ยนที่แล้วเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่แล้ววะ เร็วโดด หนีมัน
ได้ข่าวว่าน้องมาแถวๆนี้ประจำ น้องมาเพื่อสูบกัญชาพี่รู้ มาซุปโป่งใช่ไหม ซุปใช่ไหม
อะไรซุปอะไร
บ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
ซุปไก่สกัดนะ กูรอมาอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
ไม่ใบ้ไม่บอก
ไหนวะเหี้ย
นาย14 นาทีแล้ว
อะไรของมันวะ
ไปเถอะออกเถอะ
ออกเลย โอ้โห ทำไมออกทำไม
เอ้ยจบพอดี